เบบี้ Baby, ครับมีวันหยุดตรงกันแล้ววางแผนเที่ยวกันดีกว่าเที<อ>่ยวญี่ปุ่นหรือเกาหลีมาพูดพร้อมกันหนึ่งสองสาเกาหลีแต่จะให้ทำยังไงต้องตามใจแฟนไปญี่ปุ่นดีกว่าโตเกียวไหมหรือโอซาก้าหนึ่งสองสโอซาก้าไม่มีทางที่จะเลือกไดง้ง่ายเล เลือกที่ถูกใจแฟนและโดนใจเราแล้วประกันเดินทางอะเลือกได้ยังอือโอ้ยทำไงดีแฟน<ร>อยากได้ไดแผนเอแต่เราชอบแผน B ีทำไงดีละ่ะอยากได้แบบที่แทนไหนมันก็ดีมีบ้างมาย้ย เลือกดิจะอาประกันเดินทางที่ไหนอ้ยดูนี่นะที่เฮกูดีไงคัดแต่แผนประกันดีๆมาให้แล้วอะเลือกง่ายพิเศษซื้อตอนเนี้ยเขาลดให้เลยย5ิ้